นะคะฐานความผิดยอดฮิตที่มีคดีขึ้นสู่ศาลมากมายเนาะเรามาดูกัน มาตรา สามสองหก องค์ประกอบของมาตรานี้คือผู้ใดใส่ความต่อบุคคลที่สามต้องมีบุคคลที่สามนะคะโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงดูถูกถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังผู้นั้นกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทเนาะถ้าพูดลอยๆไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเลยพูดคนเดียวพูดกับลมพูดกับฟ้าเนาะก็ยังไม่ครบองค์ประกอบความผิดนะคะแต่ตราบใดก็ตามอุ้ยเห็นป้าแม่บ้านยืนอยู่ตรงหน้าประตูเนี่ยแล้วก็พูดดังๆเนาะใส่ความน้องเอนะคะป้าแม่บ้านก็ได้ยินนี่กรณีนี้เนี่ยครบองค์ประกอบความผิดอันจะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทแล้วนะคะแต่แต่สิ่งที่อยากให้สนใจในกลุ่มหมวดนี้เนาะหมวดสามความผิดฐานหมิ่นประมาทก็คือ กฎหมายที่ยกเว้นความผิดแล้วก็ยกเว้นโทษให้เนาะจะอยู่ในมาตราสามสองเก้านะคะอย่าลืมหลักสุจริตใช้ได้ในทุกๆเรื่องนะผู้ใดแสดงความคิดเห็นหรือข้อความ